สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิมากินซอยจุรอบดึกครับอยู่ร้านต้นข้าวดนตรี <laughs> ยังแซ่บเลยแหละ ต้องมาลองต้องมาลองฮะ วันนี้ช่วงใกล้จะปิดร้านแล้วนะครับ หลังจากเหนื่อยๆต้อนรับพี่น้องพวกเราแล้วนะไม่เหนื่อยหรอกมีความสุขนะขอบคุณมากมายวันนี้ที่ทุกท่านมา อยู่ที่ร้านต้นข้าวดนตรีฟังเพลงด้วยกันกับผมนะตอนนี้พี่น้องกลับหมดแล้วนะต้องเป็นช่วงเวลาของเราแล้วครับ ให้ทางเชฟนะทำซอยจุซอยจุมาอืมจัดเลยนี่ครับอุ้ยน้ำจิ้มขมๆกำลำ โอ้ย ว้าวแล้วครับอยากให้พี่น้องมาแสบน้ำเด็อืมอุ้ยนี่แหละสุดยอดแห้งนะ สดสดครับเนื้อสดสดนะ อ่า น้ำจิ้มก็สุดยอด บรรยากาศมันก็ได้นะเนี่ยกินผักสดๆครับปลอดสารพิษน้ำหอมครับเนี่ยอืมปลูกอยู่หลังบ้านนี่แหละเอามาเลยจัดเลยครับมันกับผักบ่ค่อยงามมันหน่อยแต่มันก็แซ่บเพราะว่ามันปลอดสารครับผม อ่าเห็นแล้วผมว่าพี่น้องอย่าน้ำลายไหลเด้อ แต่ถ้าหิวอยากกินก็มาเลยครับร้านต้นข้าวดนตรีครับมีเลยซอยจุนี่จัดอีก ว้าม <laughs> พี่น้องเอ้ยโอ้ยอยากให้มาชิมน้ำเด้ ของแท้ครับของมักครับเอาเข่าจักหน่อยนะอย่ากินแต่กลับเด้ <laughs> ต้องเติมพลังต่อครับเข่าจักหน่อยอืมเข่านี่ก็ปลูกเองครับนี่ ดำเอาเด้ไม่ได้วานได้ดำเอาครับของแท้เลยเข่าต้นข้าวดนตรี มาทานได้ฮะซอยจุครับซอยจุก้อยขมต้มแซ่บอ่ะมีเบิดข้าวเหนียวส้มตำยำภาคกลางเว้นนะสิบเอ็ดนาฬิกาหอดเที่ยงคืนกลางคืนก็มีครับซอยจุรอบดึกนะอยู่ร้านต้นข้าวดนตรีอยากให้พี่น้องลองมาชิมมาลองเบิง เพลงก็มีให้ฟัง นะ กับข้าวก็มีกินบรรยากาศก็ดีดีที่จอดรถก็กว้างขวางปลอดภัยนะ อยากให้แวะเยี่ยมแวะหากันร้านต้นข้าวดนตรีตั้งอยู่ที่ ถนน รอบเมืองนะครับอยู่ตรงข้ามกับปกิจหลัก ปากทางเขา บ้านชาติไทยนะครับ แวะเข้ามากินข้าวน้ำกันที่มองเห็นละเปิดบริการตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าฮอดเที่ยงคืนซุมื้อ มื้อนี้พี่น้องกลับไว้ฮะหาทุ่มกว่าๆก็ต้องกลับมื้อนี้เดต้อนรับเขยฝรั่งหลายคน เพิ่นก็มาเป็นเขยฝรั่งบ้านนะเฮานะเขยมาสี่คนนะฝรั่งมาสี่คนนะ ก็มี มาดามนะก็สี่ท่านนะครับ รวมทั้งคุณยายคุณยายคุณตาคุณยายมากันหลายคนพี่น้องปองปายโอ้ดีใจหลายได้ต้อนรับพี่น้องนะสุขุสุขคนนะบ่ว่าสิเป็นคนไทยเท่าต่างชาติก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับเนาะ อาหารการกินมันก็กินได้ครับคน ฝรั่งด้วยนี่เพิ่นกินส้มตำโอ้ยยังแซ่บเลยเพิ่นว่าต้องใส่ปลาแดกนำเพิ่นว่า <laughs> อยู่นี่ก็มีไปกินเพิ่นก็สั่งนำสั่งสามจานพุ่นโอ้ยเบิ่นนะเบิ่น สุดยอดครับ ขอบคุณหลายๆเอลีเนี่ยกินไปเรื่อยๆครับเพราะว่าถ้าเนื้อสดแล้วมันก็หอม หมายถึงว่า คือเวลายำเนี่ยมันกับ แหม มันม่วนอยู่ในปากเต้านี่แหละ นะ <laughs> คำว่าม่วนในปากคือมันแสบมันอร่อยนะครับนะ น่ะเห็นบ่ จัดไปเรื่อยๆครับผู้เดียว โดโด ไม่เป็นไรฮะบรรยากาศมันได้นะครับบรรยากาศมันดี หลังจากที่ช่วงย่ำแรงๆพี่น้องเริ่มกลับแล้วผมก็มาเติมพลังก่อนกลับบ้านครับ อยู่พวกเรานะฮะกับต้นข้าวดนตรีที่นี่มีแต่เพื่อนและมิตรภาพนะครับ งานเลี้ยงงานสังสรรค์ยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอนะฮะมีห้องแอร์คอยบริการภาคกลางวันสองห้องใหญ่ๆนะครับ บริการแอร์นะทั้งวันจัดไปเลยสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะเนี่ยใจปั๊มพ่อบ่จัดให้เลิศนนท์ศิลาจัดให้ครับ งานเลี้ยงสังสรรค์ด้านหน้าแถมฟรีสำหรับถ้าสี่สิบท่านขึ้นไปนะแถมฟรีวงดนตรีสดนะครับเล่นสดให้เลยครับ บ่ต้องห่วงนะสดทุกชิ้นที่ร้านต้นข้าวดนตรีจัดให้บ่ต้องห่วงเลิศนนท์ศิลาเสียอย่างใจปั๊มพอสมควรครับ <laughs> บ่ฮู้ละต้องมาลองต้องมาลองบ่แล้วสิหาว่าคุยนะมันพอไปแล้วมันก็จะมีแนวแก่จักหน่อยเนาะอืม นิดนึงนิดนึง <laughs> ครับแนวแก่นิดนึงอะแก่ข้าวแก่ข้าวนะข้าวเดียวเบิด <laughs> ต้องมาลองนะต้องมาลองนะของแท้ของดีก็เป็นอาหารอีสานสารบ้านเรานอกเหนือจากอาหารอีสานก็อาหารไทยก็มีครับมีเทิงพูละปลากระพงหนึ่งบักนาวมีครับ ลาวๆกับต้มแซ่บ อ่าปลานิ่นต้มเหล้าใส่ผักขะแยง สิเป็นลาบเป็ดปากเป็ด ผัดเผ็ดหมูปลาผัดเผ็ดเก้งกวางได้เบิดครับต้นข้าวดนตรีจัดให้นะครับติดต่อผมได้นะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า พอแล้วก็กินไปเรื่อยๆก่อนในช่วงเวลานี้นะเออแจ็คสิว่าหิวหรือว่ามันว่าแสบแต่ผมว่าแสบอย่างแห้งขอบคุณครับผม